พ่อเสริฐไข่เด่นที่0รอง9กัน1
มันแค่แดงแค่ไง
<laughs> ญาติบ่เห็น
ยานไม่เห็น
เอาจังสีละ
เด่น 0รอง
เอา
น่ะ
9กัน1พี่น้องระวังเลข3ตัวที่กอดข้อกันมา
อันได้สามตัวพ่อ
นี่ละเด็กเด่นเด็กร่องเลขกันเนี่ยระวังมันจะกอดข้อกันมา
อ๋อ
เอาอันนี้
พอเลขอยู่ในกรอบเลขไขว้พ่อเสริฐมันมา งวดที่แล้วมันมา17
อืม
ซึ่งงวดที่แล้วมันไปเข่าเลขกันคือตัว7มันเข่า17งวดก้อนนี่ไอ้ไปเข่าตัวร่องคือ9ไปเข่า92
ค่ะ
ครับผม
ครับผมแต่ละงวดนี้พ่อเสริฐมั่นใจมีความมั่นใจว่า เลขเด่นเลขร่องเลขกันนี่น่าจะมากอดข้อกันมา
ครับ
อาทิเช่น ในกรอบแรกก็คือ1091พี่น้อง
1091
91ครับผมแล้วตัวที่สองเนี่ยคือ9029
ฮะ
9029
ครับผม
เอาแคปภาพ
ชุดที่สามเนี่ยก็คือ0181ชุดที่สี่คือ3728ให้พี่น้องสังเกตบ้างว่าพี่น้องมักตัวใดอยู่ในกรอบระวังเลขเด่นเลขร่องในกันแล้วพี่น้องเอามาดึงในกรอบของมันเอง0พี่น้องก็แล่นหากรอบ0 9พี่น้องแล่นหากรอบ9 1พี่น้องแล่นหากรอบ1มันติถือทันทีเลย เลขพอเสร็จบ่เคยหลุดออกจากหน้าจอนี้ไป
ครับผม
เข้าสู่งวดเรียกว่าจะจับถือหรือบ่ถือ
อั นนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่
แมนครับ
รัฐบาลไทย
น้องเด้อ
แมนครับรัฐบาลไทย
งวด ประจำวันที่16นี่เนาะ
ให้พี่น้องไว้เถอะเบิ่งว่าไปประกอบกับไปสำนักอื่นที่เดียวคนมาที่มันตรงกัน
ครับผม
พี่น้องก็จัดไปเลย
มากกับจังค่อยเอาเนาะพ่อเนาะ
สำหรับส่วนตัวพ่อเสริฐนี่ พ่อเสริฐที่ให้เลข3ตัวไปชุดหนึ่งก็คือ019เลขล่างพ่อเสริฐให้29สำหรับ
อ๋อ
โอ้019ล่าง29
งวดนี้ ซึ่งมันไปตรงกับเลขปู่ดำขาไล่แต่ปู่ดำขาไล่เพิ่นให้ถือตาบน
อืม
ชนมาก
แมน
อืม
ปู่ดำขาไล่เพิ่นเข้าบนแต่ที่ผ่านมา2งวดเพิ่นเข้าตาบน
ที่เห็นมานี่ ครับผม
แต่ว่าของพ่อเสริฐนี่พ่อเสริฐว่ากันสองเก่ามันสิมาล่าง มันอาจจะสวนกันจักหน่อย
29บน
เก่าคือเก่าเลยเด่น
ครับผม
91
เก่าตัวดีพ่อ
แมน
1991แท็กซี่บ่
แมนครับแมน
ล่าง2992
ครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อ รัฐบาลไทยครับผมเนาะงวดที่ถึงนี่เนาะ สำหรับในทางพอเสิร์ตครับผม
ครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องบ่ชัดแคปหน้าจอ
ตัวใหญ่
ครับผม แคปไปพี่น้องแคปเราพอเสือที่ไปปล่อยแนวทางต่างประเทศไทยสำหรับมื้อนี้หาอาหารแรง
อาหารแรงพร้อม
ครับผม
เอา
มื้อนี้มีหลายแนวทาง
ครับผม ว่ากันไปรวด
ไปเลยพ่อ
ครับผมครับผม
แคปภาพเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น เดี๋ยวสิว่าตกเทรน
แนวทางอาหารแรงกับประจำวันที่6เนาะ
ครับผม
วันที่6ครับผม
ซึ่ง ภายในอาทิตย์ที่ผ่านมาเลขพ่อเสริฐเข้า3ตัวไปแล้ว4มือติดๆหรอก
อืม
อาทิตย์หนึ่งเขาสี่วัน
ครับผมยังตัวนี้ก็คือเด่น3รอง9เนี่ยก็ออกมา239 มือก้อนนี่
อืม ไม่ยังล่ะนั่นพ่อ ไม่ยังล่ะคือว่ามัดหมู
ห้าน้อย ห้าน้อยมัดหมูซึ่ง
<laughs>
บ่แยกให้แล้ว บ่แยกให้คือมัดหมูให้แล้วบัดนี้
อมมัดไว้แปนข้าวต้มแล้ว
รู้สึกว่ามันจะเดินดี เดินทุกมือ จากไอ้เช่นว่าก็เด่น6รอง9กัน8ก็มาทั้ง6ทั้ง8มา58 85มาอีหยังล่ะเกี่ยวกับ6 4 6ก็มา
ครับผม
ต่อมื้อนี้บาทที่มาวนกันบาดนี้
มาดูวัน
มื้อนี้
มื้อนี้บาดนี้
มื้อแรกนี่เอา
เอา
ค่ะ
ฮานอยมัดหมู่สลับมื้อนี้พี่น้องพ่อเสริฐให้กระชับกระชับ สำหรับผู้ใดที่ตามพ่อเสริฐมาตลอดอาจจะรู้วิธีเล่นคือ เอาเลขเด่นเลขรองเลขกันไปวิ่งในกรอบแค่นั้น ห้ามไปวิ่งกรอบผู้อื่น เจ้าของอยู่บ่ที่หน้าที่ใดก็คืออยู่หั่น หนึ่งอยู่ไสให้ไปหาหนึ่ง เจ็ดอยู่ไสให้ไปหาเจ็ด เก้าอยู่ไสให้ไปหาเก้า บ่ให้ไปแย่งกัน
ครับผม
มันสิถืกทันที แล้วก็บ่ได้บ่หลายตัว แต่ผู้ละคนบ่เข้าใจว่าเอาเลขพ่อเสริฐคือหลายแต่หลายก็จริง แต่บ่เข้าใจวิธีเล่น วิธีเล่นคือ เด่นหนึ่ง พี่น้องก็แล่นหาว่าหนึ่งมันอยู่ไส แค่นั้น แล้วเก้าอยู่ไส เจ็ดไส แค่นั้นมันก็จบแล้ว
ผู้ใดมักเก้าจังซี่
แม่น
ไปหาเก้า
ถ้าจะให้ไอ้สายวิ่งสายรูดก็คือพ่อเสริฐให้หนึ่งไปมื้อนี้ หนึ่งตัวเดียวโคโล
หนึ่งโคโล
สลับสามหน่อย
เอาวิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง
ครับ หนึ่งเลยครับ บ่รอด เห็นได้กับบ่รอดหนึ่ง
นี่
แนวทางของฮานอยนะครับ น้อยมัดหมู่เด้อ
มัดหมู่นี่หมายถึงว่าร่วมไปเลยบ่
ครับ ร่วมสามกลุ่มครับร่วมกลุ่มไปเลย
ทั้งสามน้อย ทั้งพิเศษ
พี่น้องมักน้อยได้ก็ตัดไปเลย
แม่นบ่
แม่นครับ ส่วนมากเอฟซีพ่อเสริฐก็ติดได้กันเมื่อคืนนี่ก็เห็นคอมเมนต์เข้ามาสองสามคนอยู่ ก็ว่าได้ผู้ละ 10 บาท
ครับผม
ผู้ละ 5 บาทก็หมานอยู่
ครับ
ก็เอากรอบแรกก็คือ 1697 กรอบสองก็คือ 5398
ครับผม
กรอบสามก็คือ 2931 กรอบสี่ก็คือ 4781 กรอบที่ห้า 7966 และกรอบสุดท้ายคือ 6127 พ่อเสริฐที่ฟันธงให้แค่สองประตูสำหรับมื้อนี้ สำหรับแนวทางฮานอยพ่อเสริฐให้ไปที่ 97 กับ 12
97 12
ครับ สำหรับมื้อนี้
เด่นๆ ให้
เด่นให้ครับ 97 กับ 12 เลขสามตัวพ่อเสริฐจัดให้คือ 197 และก็ 921 เท่านั้น
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ พี่น้องตัดเลนหน้าหลังได้ หรือว่าที่นี่ตรงเต็ดไอ้เต็งโต๊ดได้สบายเลย เลขชุดนี้มาแน่นอนล่ะเนี่ย เพราะมันมาซุมื้อ บอลมันมาซุมื้อ
ครับผม
พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่า 921 กับ 9 ไอ้ 197 นี่ล่ะมา ชุดนี้ไป เลขเด่นก็คือเด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
รองเจ็ดกันเก้า พ่อเสริฐให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะครับมื้อนี้ให้วิ่งรูดที่หนึ่ง
ครับผม วิ่งหนึ่งครับผมเนาะ
ครับผม
ทั้ง
พี่น้องมักน้อยได้ พี่น้องก็รูดได้สามน้อยนะ หนึ่งมามื้อนี้
เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง
ครับผม ถ้าพี่น้องอยากไปฟังลาวกับพ่อเสริฐก็สิปล่อยไปนำ ฟังลาวงวดที่แล้วพ่อเสริฐก็เข้าไป น่าจะเป็นบ่เข้าเฉพาะมื้อเลขเป่า ที่ว่าเลขเป่าที่ว่า 22 อะหยัง
โอ้
มื้อนั้นบ่เข้า แต่เข้าเลขเด่น
ครับผม
เลขเด่นพ่อเสริฐเข้ามื้อนั้น แต่ว่าเลขจับคู่บ่เข้า
ครับผม
สำหรับลาว เดี๋ยวพ่อเสริฐสิเบิ่งให้ว่าลาวมีหยังแน่มื้อนี้
มื้อนี้ก็ลาว
ครับผม ลาวพร้อม
ว่าวันที่ 6 คือกัน
ครับ มื้อเดียวกัน
เอาตามน้อยน้อยแล้วๆก็เอาลาวไปต่อเลยพี่น้อง
ครับผม
แนวทางลาวพัฒนานะคะ
ว่ามื้อนี้เท่านั้น
แม่นแม่น
ครับผม
บ่แม่นว่าให้ไปเอารุ่นมื้อรุ่นนี้พี่น้องเด้อ เพราะว่าให้เฉพาะ
ปิดให้พร้อมเน้นๆ
ครับผม นี่คือสำหรับลาวพัฒนาสำหรับมื้อนี้
ครับผม
ลาวพัฒนาสำหรับมื้อนี้ก็คือ เด่น 2 รอง 8 กัน 4 เลขในกรอบก็มี 20 82 62 84 22 64 78 34 24 82 พ่อเสริฐให้เพ่งเล็งไปที่กรอบสุดท้ายสำหรับมื้อนี้
มือเพ่งเล็ง
ครับผม กรอบสุดท้าย
เพ่งเล็งกรอบสุดท้ายเน้นๆ
แม่นครับ คือ 284 นั่นแหละพี่น้อง
โอ้ มี 24 กับ 82
แม่นครับ นี่ล่ะให้เพ่งเล็งตรงนี้ ก็มันมีเลขอีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่นแถมมา เพิ่นว่าเป็นลาวคือกัน
แถม
57 ว่าซั่นเพิ่นว่า
คอมเมนต์ให้แอดหน่อยนะ
ครับผม
57 พี่น้อง
57 นอก มันเนี่ยนอกจากไอ้สูตรของพ่อเสริฐ แต่ว่าเพิ่นเน้นมาทางท่านใดก็ซ่าง แต่ว่าเพิ่นเน้นมาให้ว่าเพิ่นเลข เพิ่นเห็นในภูมินี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นว่า 57 ว่าซั่นเพิ่นว่า
57 75 บ่
แม่น บ่ 75 เพิ่นว่า 57 ตรงๆเลยที่เพิ่นบ่ว่า 75 เด้
57
เพิ่นว่า 57 ได้บ่ต้องกลับเพิ่นว่า
ค่ะ
สำหรับเพิ่นว่ามา เพิ่นฝากมาว่าจะไปเลขชุดนี้ เพิ่นเห็นอยู่ต้นไม้แต่กระทางเขาในภูมินี่ล่ะ อยู่ในภูมินี่ เพราะเพิ่นเห็นซุมื้อมันออกซุมื้อ
เด็กน้อยบ่อิหยัง
เพิ่นว่าลาวว่าซั่น เพิ่นว่าลาว
โอ้ เพิ่นเห็นซุมื้อออกซุมื้อ
แม่นครับ
โอ้
ก็คนที่ไอ้บริหารงานอยู่ในนี่ล่ะ เพิ่นเห็นมื้อใดออกมื้อนั้น สำหรับไอ้ปู่เฮานี่ ย่าเฮานี่ นี่ให้ซุมื้อเลขต่างประเทศนะ
ครับผม
ซึ่งทางช่องต่างๆ เขาเจ้ามา เขาเจ้าก็ฮู้สึกว่าเขาเจ้าได้กันทุกคนทุกคน
ครับผม
เพราะเพิ่นบอกว่า ผู้ใดเห็นตัวใดคือจัดเลยอยู่ในนี่ นำต้นไม้ต้นไหลเห็นตัวใดคือจัดเลย บ่ต้องรอ ได้ทุกคน เพิ่นให้ทุกคนเข้ามาในนี่แล้ว
ผมบ่ได้มาเหลือไปทันเห็น
แม่น คันเห็นแล้วคือจัดเลย บ่ต้องนั่นเลย เพิ่นให้อยู่แล้ว อธิษฐานจิตว่า ขอให้ลูกขอเนี่ย ขอมาสร้างมาแปลงแค่นี้
ยกดีลูกพ่อยกดีลูก
ครับผม
บ่เห็น
ครับผม หาพี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อ
เพิ่มเติมก็คือเลขเอียงก็
57 ครับ เพิ่นบอกว่า 57 เพิ่มเติม
เอาเขียนให้ได้ไปยัง
เหนือจากกรอบพ่อเสือเรา
เขียนไว้ได้ไปยังพ่อ 57 อันเพราะว่าเป็นเพิ่มเติมที่ตามที่พ่อเสือเพิ่นบอกเลยค่ะเด้อ
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น ที่บ่เขียนลงให้แน่
เขียนได้น้อยๆก็ได้ นั่น เออ
เออ นั่นแหละ ก็เลยควบคู่กันนี่แหละ
ครับผม
เนาะ เพราะว่าเป็นมื้อนี้มื้อเดียว
ครับผม แต่ว่าของพ่อเสริฐคือเด่น 2 รอง 8 กัน 4
ครับผม
เลขในกรอบก็ 20 82 62 84 22 64 78 34 24 82 พ่อเสริฐเพ่งเล็งไปที่กรอบที่สุดท้ายนะครับเด้อ
ครับผม
กรอบที่ว่ามี 282 28 82 48 84 42 24 นั่นละ พ่อเสริฐมั่นใจตัวนี้ละ สำหรับแนวทางมื้อนี้ ให้พี่น้องเอฟซีพ่อเสริฐทุกคนร่ำรวยนะครับเด้อตัวแถมคือ57นะพี่น้องเด้อ
ตัวแถม
เลขในพุ่มเพิ่นแถมมา
นี่แถม57คือกัน
57ก็ลงเลขธูปจะแตกแล้วนี่
อ้าวมันก็สิบ่แม่นซะบ่ฮะเนี่ย เอาพ่อเสริฐก็ฝากพี่น้องสำเนียงพ่อเสริฐปวดมือแล้วพี่น้องมันหนังสือเล่มใหญ่ตำราเล่มใหญ่หนักตำรา
<laughs> เอาตามนั้นแหละพี่น้อง
ครับผมครับผม ก็หาจับหาใบครับพี่น้อง
ตรงใจอีหลีว่ะ
ครับผมให้พี่น้องโชคมาทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ
เอาตามนั้นแหละพี่น้องเด้อเพราะว่ารายงานสถานการณ์ตรงๆเลยสำหรับ
ประเสริฐ
มือพ่อเสริฐเนาะ
จะบอกมาเบิดแล้ว
ครับผม
พิจารณามึงเอา
เอา
อ้าว657อยู่นี่มาหาเอง
หืม
57
ต่ออีกแล้วบ่
บอกว่าขาต้ม
เอาต่อเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เอา
57มาจริงๆหรือจะมาเมื่อไหร่6
เพิ่งจุดธูปไป
อันนี้ทางต่างประเทศนี่ก็เป็นหลัก
โอ้
เป็นมือไปไม่
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวธูปจะหักก่อนนะคะ 657 657ค่ะพี่น้องเอฟซีโอ้โห จดไว้จดไว้ก่อน เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
เห็นบ่
ว่าในน้องต้าเขามาเอาน้ำมาถวาย
เห็นบ่พี่น้อง
อาจารย์เพิ่นน้องต้าก็ได้บอกหมู่เขาเจ้าว่ามื้อนี้ต่างประเทศฟันไปเลย158วันรู้ว่า5885เอาไปสามเทื่อ
57โอ้บอกถึงก็57 57มาอีนี่มือแรงจะแตกไหมพิจารณามึงแต่ว่าเขาขอเป็นรัฐบาลได้หรือว่าใครอยากได้ไปต่างเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้
ครับผม
ไม่ต้องรอเพิ่นว่าอาจารย์เสือเพิ่นว่าบ่ต้องรอ
เอาพี่น้อง
โอ้ที่เฮามาตอนแรกกับพระอาจารย์เพิ่นบอกนี่5775เลข
มันจะนั่งลงเนาะมันจะนั่งลงเพิ่นก็57
แต่ว่าที่นี่คือเพิ่นปล่อยไผ่ซุมือผู้ใดเข้ามาเพิ่นให้ซุมือ
ครับผม
ยูทูบนี่ครับเป็นมือต้องมือขึ้นแม่พี่ไปดูกันทีนึง
เอาตามนั้นแหละพี่น้องเด้อขอมีโชคมีชัยไปเหมือนกันเนาะครับเนาะสำหรับ
60มันออกยัง
แนวทางมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ